คุณเคยเบื่อโลกใบนี้หรือเปล่า เบื่อสภาพแวดล้อมที่ตนเองอยู่ เบื่อทุกสิ่งทุกอย่างที่มีแต่คำว่าหลอกตา ผมจะทำให้คุณได้รู้จักกับเรื่องราวของพวกผม และองค์กรที่มีชื่อว่า Kingdom Kingdom องค์กรที่ถูกสร้างขึ้นมาจากนายทุนกลุ่มหนึ่ง ที่สร้างมาเพื่อดูแลทุกข์สุขของคนในชุมชน ตลอดระยะเวลาหลายสิบปี แต่ใครจะรู้ องค์กรที่มีแต่ความสุข แท้จริงแล้วมีแต่ความทุกข์ไร้ซึ่งความปราณี กดขี่ทุกคนให้ต่ำต้อย เพื่อลองมือลองตีน เป็นเพียงหมากตัวหนึ่ง พร้อมที่จะกำจัดคนที่ต่อต้านหรือพยายาม ที่จะเป็นคู่แข่งกับพวกเขา และพวกเรากลุ่มคนที่ต้องการจะเปิดโปง Kingdom กลับถูกมองว่าเป็นพวกนอกรีต โดนต่อต้าน ประณาม และถูกเรียกจากคนภายนอกว่า พวกกบฏ
กูปิดระบบกล้องวงจรปิดให้หมดแล้ว พวกมึงมีเวลา5 นาที
โอเคก็
เฮ้ย มีคนเดินมาว่ะ
เฮ้ยพวกมึงมีคนเดินมาว่ะ
ไอโอม เสร็จยังวะรีบเลย
โอมรีบหน่อย
เออรู้แล้วรู้แล้วแป๊บนึงไม่เร่งอะไรตอนนี้วะ
ไม่มีเวลาแล้วเว้ย
เดี๋ยวเราจัดการเอง
เมื่อกี้จะทำอะไรอ่ะลิน
ช่วยด้วยค่ะช่วยด้วย
มีอะไรไหมน้อง ถึงน้องมาทำอะไรที่นี่นี่ก็ดึกละ
พอดีหนูลืมของอะค่ะแต่พี่ช่วยหนูก่อนนะคะคนร้ายมาทำร้ายหนูอะค่ะมันอยู่ทางเนี้ยค่ะช่วยหนูด้วยนะคะ
ไหนไหนน้องทางไหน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 น้องไหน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 ทางนี้
เนี่ยค่ะมันอยู่ทางนี้ค่ะ
เชี่ย
เสร็จแล้ว ตำรวจไป
ลิน เสร็จแล้วไปกัน
โอเค
ตรงไหนนะน้อง เอาไง อืม อืม โอ้กูจะพี่วะ อืม
เกือบไปแล้วพวกเรา
เออ เกือบไปละ นี่ถ้าไม่ใช่พอลินเนี่ยโดนจับไปแล้วแหละ
แน่นอน
เรื่องแค่นี้ทำไมทำนานจังวะ ไอโอม
ก็กูไม่รู้นี่หว่าว่ามันทำไงอ่ะ มึงรู้มึงไม่ไปเองอ่ะ
เรื่องใช้สมองอ่ะของกู ส่วนเรื่องใช้แรงงานอ่ะไม่ใช่สมองอ่ะของมึง
มึงก็ชอบแต่จะดูถูกคนอื่นนั่นแหละ
เอาหน้า ยังไงเราก็ออกมาได้แล้วไปดูกันดีกว่า
เออไปดูดีกว่าวะ
เป็นไงบ้างวะ ใช้ได้ปะ
ใช้ได้ว่ะ
เราต่อสู้ด้วยกันมานาน เราอยู่ด้วยกันมานาน ผ่านอะไรต่อมีอะไรมาเยอะ ทุกข์ สุข เศร้า เจ็บปวด แต่พวกเราก็ไม่เคยคิดที่จะยอมแพ้ เพียงเพราะคำง่ายๆคำเดียว อุดมการณ์ที่ต้องการจะเปลี่ยนแปลงเมืองเมืองนี้ ณ จุดนี้ สิ่งที่เราทำมาทั้งหมด ความสำเร็จอยู่แค่เอื้อม แต่แล้ว
เชี่ยเอ้ย ที่เราทำมาแม่งเสียเปล่าอ่ะ แม่งไม่เหลือชิ้นดีเลย
มึงก็ใจเย็นดิวะไอ้ก๊อต
มึงให้กูใจเย็นเชี่ยอะไร เราเสียเวลามาเป็นปีๆเลยนะเว้ยไอ้จบแบบนี้หรอ
กูรู้ว่ามึงรู้สึกไงแต่ข้อมูลถูกทำลายไปแล้วเปล่าวะมึงโมโหไปก็ช่วยอะไรไม่ได้อยู่ดี
แต่นอกจากพวกเราไม่มีใครรู้เรื่องนี้เลยนะ
ก็แสดงว่าคนที่ทำเรื่องนี้
ก็คือหนึ่งในพวกเรา
แล้วใครเป็นคนทำวะ ฝีมือใคร พวกมึงสารภาพมาเดี๋ยวนี้นะ ไอโอม ไอคิง ลิน
เฮ้ย เดี๋ยวดิ ทุกคนใจเย็นก่อนได้ไหม
ทำไมมึงต้องพูดชื่อพวกกูด้วยวะ ทั้งๆที่คนทำอาจจะเป็นมึงเองก็ได้
แล้วกูจะทำได้ไงวะ
เออแล้วกูจะทำได้ยังไง
เฮ้ยหยุด พุ่งพอได้ละ กูไม่คิดว่าใครทำทั้งนั้นน่ะ สร้างแม่งก็สร้างมาด้วยกัน สู้ก็สู้มาด้วยกันตลอด หายแม่งก็ทำใหม่ดิวะ สร้างขึ้นใหม่ไม่ได้ไงวะ
มึงอย่ามาพูดสวยหรูไปหน่อยเลย กว่าเราจะมาได้ถึงขนาดนี้มึงรู้ไหมว่ากูโดนอะไรมาบ้าง สังคมภายนอกมองกูเป็นเด็กไอเด็กน่ารังเกียจแค่ไหนอะ
ฟ็อก
กูขอโทษว่ะ
แล้วเอาไงต่อดีวะ เหลือแค่เราสองคนแล้วว่ะ
กูไม่รู้อ่ะ เหมือนที่ทำมาทั้งหมด เหี้ย ให้กูไม่รู้อ่ะ
ใครมาสูบบุหรี่ตรงนี้วะ แม่งเหม็นชิบหาย กูยิ่งอารมณ์ไม่ดีอยู่ แม่งต้องมาเหม็นควันบุหรี่มันอีก
มึงเรียกกูมามีอะไรวะ คนอื่นอ่ะ
กูอยากคุยกับมึงแค่สองคนว่ะ
อ่ะมึงจะคุยอะไร
มึงก็น่ารู้อยู่แก่ใจนะเว้ย กูรู้ว่ามึงเป็นคนทำ แต่กูอยากรู้เหตุผลว่าทำไม
แล้วมึงเอาอะไรมามั่นใจว่าเป็นกูวะ
ไม่มีใครรู้เรื่องนี้ยกเว้นพวกเรา5 คน แล้วที่เกิดเหตุก็มีก้นบุหรี่ทิ้งเอาไว้อยู่ แต่ในกลุ่มของพวกเรา ไม่มีใครที่สูบบุหรี่ ถึงแม้ไม่สูบไม่เห็น ก็ไม่ได้แปลว่ามันไม่สูบ ถูกไหม มึงมักจะคาบไม้จิ้มฟันอยู่ตลอดเวลา มันเป็นพฤติกรรมของที่ติดบุหรี่ มึงมักจะใช้2 นิ้วในการคีบ เพราะมันเป็นพฤติกรรม ที่เคยชิน แล้วมึงก็ติดบุหรี่จัด มึงไม่เคยสูบบุหรี่เวลาอยู่หรอก แต่มึงก็ดันพลาด ทิ้งหลักฐานเอาไว้ในที่เกิดเหตุ เพราะมึงไม่คิดว่ากูจะสังเกตสินะ นี่กูพูดถูกไหม
มึงนี่แม่งก็ฉลาดดีนี่หว่า ไม่แปลกใจเลยไอ้ก๊อตถึงเดินตามหลังมึงต้อยต้อย คอยตลบหลังเงามึงตลอดอะ เออกูเป็นคนทำทั้งหมดเองแหละ กูเป็นคนของ Kingdom ตอนแรกอะกูไม่รู้นะ ว่าพวกกบฏตัวน้อยๆอย่างพวกมึงเนี่ย จะทำได้ แต่ถ้ามึงทำได้อะ กูคงปล่อยให้มึงไปต่อไม่ได้วะ ตั้งแต่แรกที่กูเข้าอยู่กับพวกมึงเนี่ย ทั้งหมดทั้งมวล มันเป็นแค่การแสดงวะ
มึงถามพวกกูอย่างนี้ได้ไงวะ พวกกูสาวไว้ใจมึง คิดว่าเราเป็นเพื่อนกัน คิดว่าเรามีอุดมการณ์ร่วมกันซะอีก
มึงฟังกูนะไอ้ฟ็อก โลกเนี้ย อำนาจเป็นสิ่งสำคัญว่ะ แค่มีอำนาจอ่ะ มึงก็ทำอะไรก็ได้ คนก็พร้อมจะก้มหัวให้มึงตลอด แต่มันเป็นสิ่งที่มึงเปลี่ยนแปลงไม่ได้ว่ะ มึงก็ควรจะตื่นได้แล้วนะ ว่าโลกความเป็นจริงอ่ะมันเป็นยังไง
กูไม่ปล่อยไว้แน่คิง ก็ถูกของมึง อำนาจ มันทำให้คนพร้อมที่จะก้มหัวให้ แต่อำนาจที่มันมากเกินไป มันก็หายไปได้เหมือนกัน และกูนี่แหละ จะทำลายมันเอง
แล้วเราจะไงต่อดีวะไอ้ฟ็อก ไอ้ฟ็อก
รอก่อน
เราอะไรวะ
พวกมึง กูขอโทษว่ะ
เราก็ขอโทษเหมือนกัน จะโกรธจะเกลียดจะด่าเรายังไงก็ได้นะ แต่เรา อยากกลับมาอยู่กับพวกแกอีกอะ
คิดเอาไว้อยู่แล้ว ว่ามึงสองคนต้องกลับมา พร้อมจะลุยหรือยัง
ลุยยังไงวะ สถานการณ์ตอนนี้โอกาสชนะแทบจะเป็นศูนย์
แค่ไปเป็นศูนย์ก็พอแล้วเว้ย พวกมึงพร้อมกันหรือยัง
กูพร้อมแต่เกิดแล้ว
โอกาสสุดท้ายแล้วสินะ เพื่อที่จะไม่เสียใจทีหลัง ถ้าไม่ลุยก็ไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลง
ถ้ากูเป็นอะไรไป กูอยากบอกพวกมึงไว้นะเว้ย กูรักพวกมึงนะ ดีใจที่ได้รู้จักพวกมึงนะเว้ย
โอ้พูดอะไรเนี่ย
มึงก็เป็นอย่างนี้ตลอดแหละหัดใช้สมองก่อนพูดบ้าง
งั้นถ้ามึงพร้อมกันแล้วอ่ะ เราเปลี่ยนแปลงเมืองนี้กัน เดี๋ยวแกไปกันก่อนเลย เดี๋ยวเรารอไว้ให้
ดูแลตัวเองด้วยล่ะ
ไว้เจอกันข้างนอกนะก๊อตฟอก
เออไปเถอะไม่ต้องห่วงทางนี้หรอก
เฮ้ยหยุด
พวกคุณยังไม่เลิกพยายามกันอีก ผมแม่งยอมใจพวกคุณจริงเลย <sighs> ไหนๆพวกคุณก็จะไม่ได้ออกไปจากที่นี่อยู่แล้ว อยากรู้มากใช่ไหม ว่าผมทำอะไรได้บ้าง ใช่ ที่เห็นทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็แค่ฉากบังหน้า พวกคนเมืองที่อยู่ในเมืองนี้ แม่งโง่ แค่จัดฉากบังหน้านิดๆหน่อยๆแม่งก็เชื่อกันเป็นตุเป็นตะ แค่มีเงิน มีอำนาจ ทุกคนก็พร้อมที่จะปิดหูปิดตา ส่วนใคร ที่แม่งจะปริปากพูด มันจะไม่มีโอกาสได้พูดเป็นครั้งที่สอง รวมถึงพวกคุณด้วย คุณยิ้มอะไร
พูดออกมาจนได้สินะ
เรียบร้อยแล้ว
พวกมึงรู้จักการเดินเกมของหมากรุกไหม เดี๋ยวแกไปกันก่อนเลย เดี๋ยวเราล่อไว้ให้
ดูแลตัวเองด้วยล่ะ
ไว้เจอกันข้างนอกนะก๊อตฟ็อก
ใช่ ที่เห็นทั้งหมดทั้งมวลนี่ก็แค่ฉากบังหน้า พวกคนเมืองที่อยู่ในเมืองนี้ แม่งโง่ แค่จัดฉากบังหน้านิดๆหน่อยๆแม่งก็เชื่อกันเป็นตุเป็นตะ แค่มีเงิน ทุกคนก็พร้อมที่จะปิดหูปิดตา ส่วนใคร ที่แม่งจะปริปากพูด
งั้นจบแล้วล่ะ คนที่ต้องยอมแพ้ ไม่ใช่พวกเราหรอก
อ่ะเผื่อเอาไว้เล่นในสังเต
จบสักทีนะ
ผ่านอะไรมาเยอะเหมือนกันนะเนี่ยพวกเราอะ
พอกลับไปนึกถึงมัน กูจะร้องไห้อีกแล้วอ่ะ
มึงอีกแล้วนะ ไอโอม
ก็มันจริงนี่หว่า
สวัสดีครับ ผมนายอินทัศน์ภูวรินทร์เมธี ทุกคนคงทราบกันดีนะครับ จากเหตุการณ์ความวุ่นวายก่อนหน้านี้ ซึ่งผมขอแสดงความเสียใจกับเรื่องที่เกิดขึ้นครับ และนับจากนี้ไป ผมนายอินทัศน์ภูวรินทร์เมธี จะมาเข้าทำหน้าที่ตรงนี้ เพื่อพดุงความยุติธรรม และผมขอให้สัญญากับทุกคนว่า จะไม่มีเหตุการณ์อย่างครั้งนี้เกิดขึ้นครั้งที่สองอย่างแน่นอนครับ